โอ้ยมันปวดโพ่โพด ยุ่งกับว่าใครใส่หมดเลยเว้ยแนวนี้ มันหกเว้ย โอ้ยเกะกาหลายนี่แม่
โอ้บักฮานี่แม่มึงมันย่างน้ำขวางกูปะเนี่ย
เอามันเกะกา
เอาเก๊กามึงก็ย่างอ้อมไปกันเลยตัว
เอาสิย่างอ้อมไปหมองใดย่างมันขึ้นขนของแม่
โอ้ยังมึงเคลื่อนกันยังมึงเคลื่อนไปยังย่างนี้มึงขนอยู่ตีโดเนี่ย
ของดอกเหมยแห้งหลายแม่ บ่ย่างมันขึ้นเขาออกเนี่ยก็ท่านก็ย้ายไปไว้พุ่นก็ได้
เอาเฮี้ยนกูได้ล่ะ
เอา
กูเว้งเนี่ยก็ได้ตัว
เฮียนมึงกับเฮียนกูคือกัน
ห่วยมันย่างนี่น้องกูปะนั่น
เอา
เฮ้ย
ก็มันขวางทาง
ของทางมึงก็ย่างอ้อมไปก็ได้ตัวมันบ่พอไตได้ล่ะซ้ำเนี่ย
มันก็บ่พอตายล่ะเนี่ยมันขึ้นมันติดนั่นติดนี่คนยางส้นยางตาม
เว้ยตามตายรถตามยางซ้ำเนี่ย
อ๋อกูเอาแบบนี้วะ
มึงอยู่โพดแท้เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยเว้ย
อีนี้ก็หนีเด้อบาทเนี่ย
เอาหนี้ยังเด้ไอ้เงี้ยนกูอยู่นี่เนาะ
ห่วย มันสิส่งเกียงแท้
เอาแต่บอกว่ายางมันขวางทางซื้อนั่นก็กองเต็มหน้าห้องอยู่เว้ย
เหมยมึงบอกมันหนีไหมเหมย
ยางกองเต็มหน้าห้องอยู่ไหม
มึงตีไม่ได้บาทเนี่ย
เอามาแม่
ผมว่ายันเลยเหรอซ้ำเนี่ย
มึงไล่กับพวกไหมเถียงกัน อะไร ฮะ
โอ้ยางมันขวางทางเต็มอยู่นี่แม่เหมยบอก
เอามันหนีแม่
ยังอีกแล้วโวยวายอหย่าง
มันเก็บไปไว้ทางคุณแม่
เป็นหยัง
อ๋อ กระยางมันขวางเต็มหน้าห้องเฮาอยู่เข้าห้องมันก็ลำบากจะเบิ่งเปียง
ของเต็มใจเจ้าก็คือว่ายางอ้อมไปนี้
อืม
ยังมือคืนมันก็บ่เก็บ
เอากะมันเป็นอย่างอยู่ยังมาขึ้นมันสิเก็บได้จังไหนเนาะ
เก็บกันยากของกูหยัง
เอากระสองสามเซนก็เก็บเข้าไปหาลังเทียว่างข่อยยางมากของขาข่อยด้วย
มันสิของอยู่ใส่
ทางคุณก็เต็มอยู่นี่ก็มาว่างเต็มหน้าห้องแม่
เจ้ากะย่างหลีกไปตัว เจ้าก็สิบ่ปึกปานนั้นติให้มันของยางล่ม
โอ้ยกะว่างมันเกินไปมันหลายโพดมือ
หลายกะหลายอยู่กะยางมันขาย
หลายกับสิยากน้ำหยังยางกูซื้อมาขายอ่ะ
ขายกันรู้อยู่ว่าขายกันตั้งไว้มันเป็นหลักเป็นแรงเป็นหม่องในที่
ห่วย แต่มันหลายมันอยู่กูไปไว้ใส่
เอา
งูเบิ่งกี่
เออ
เอาไว้ใส่ก็เอาไว้เทิร์นกันขึ้นไปทางคุณก็ได้ก็มาว่างตันหน้าห้องไว้นี่แม่
มันบ่ได้ว่างตันหน้าห้องแล้วมันก็ว่างอยู่นี่ของมันเจ้าก็ย่างอ้อมไป
เออ
เอาเหมือยหาลังเทียมันว่างสาศาสตร์เส้นสองเส้นนี่
มึงกี่หนีมึงก็หนีเด้อบาทเนี่ย
โอ้ยบักนี่มึงก็อย่าเว้าเร็วหลายมึงสิมาไล่
แม่
ห่วย
มึงกูหนีเนี่ย
ไรยังหนีอยู่ไหนบ้านกูก็อยู่นี่เนาะ
กูพากันหนีทั้งสองเลยบาทนี่เฮี้ยนกู
มึงอย่ามาเว้าเด้อมันหนีทั้งสองได้เรื่องไหน
มึงอยากยังของของกู
เอาคือว่าแบบนี้วะ
ห่วย
มึงมาเว้าใหญ่แท้
เฮี้ยนพ่อเฮี้ยนแม่กูเด้อเนี่ย
อ๋อนี่ก็เฮี้ยนพอเฮี้ยนแม่กูคือกันเฮี้ยนเมียกู
หนีทุกกันหนีเด้อ
เจ้าก็ให้มันเป็นเลี้ยงเป็นเล่าเนาะต้องกันย่างหลีกไปทางคุณ
เอาก็คอยบ่ย่างคอยสิย่างหมองนี้
มันจะหาเลี้ยงกูซื่อเนี่ย
หาเลี้ยงอีหยังวะ
เออเจ้าหาเลี้ยงมันสิ
ห่วย
เอาข่อยสิหาเลี้ยงหยังข่อยบอกมันเก็บดีๆเนี่ย
บักข้านี่ก็เสียงดัง
มึงอยากกับกูก่อนเนาะ
มึงมาเสียดให้เสียดขาดแต่เสียดยางนั่นน่ะ
สีดแม่มแต่ละปุกก็ได้ตัวนี่เป็นหยังยางกูอะ
ก็มัน
คัดนะก็คัดขาด
มันตั้งแต่ขวางทางเบื้องหน้าห้องเอาเขามีมองเข้าห้องมองเด้
มันเป็นหยังสิบ่มีเจ้าก็ย่างหลีกมาหนีกระทั่งตัวนี้บ่กดสิ
มึงก็ย่างไปตัวเนี่ยทางก็มีเนี่ย
เอา
ย่างสิเบิ่งเงินนี่ย่างมาเนี่ย
มันยางได้อยู่ยามมื้อคืนนี่ยามมื้อคืนนี่มันว่างมันว่างไว้ขวางไปหมดนี่
ย่างมาเนี่ยเอามือ มันบ่ขวางดอกมันก็จังว่างไปเป็นระเบียบของมันอยู่
มันบ่ขวางดอก
โอ้ยมันเกินไปแนวนี่
เถียงกันให้มันเป็นเรื่องเป็นเล่าสุเป็นบ้าติเดี๋ยวพ่อกับแม่ออกมาได้ยินเจ้าสิว่าจังไหน
อ๋อแต่สร้างแล้ว
สูเก็บของสูเมียแม่งคนเลยเด้อ
เอาคือว่าผมสี่วะ
มันยากมันกูบัดเนี่ย
มึงอย่ามาเว้าใหญ่อยู่นี่เด้อบักมาด
วิ่งหนีดูหนีเด้อ
สุขภาพกันใหญ่บ่ทุกคนแล้วสุขเฮ็ดให้พ่อกับแม่กูนักอกนักใจแท้
คือเก่งแท้ เอามันว่างยางขวางข่อยก็บอกมันอยู่ข่อยบอกเอ้ย
ห่วย
อันเดียวเพิ่นมาได้ยินเพิ่นสิว่าจังได
มันขวางทาง
อันนี้ก็ผัวอันนี้ก็น้องสิเฮ็ดจังไดบัดนี้เหี้ย
มึงเอามันหนีรวด
ห่วย
โอ้บ่หนีเว้ย เอาจังไดก็เอาแหล้ว
สุอยู่นำกันเฮียนหลังเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันสุไม่ยากกันแท้
มึงยอกูเจีย
อ๋อมาแม่
ห่วย
โอ้ยย่านคนอยู่แล้ว
บักมาด
ห่วย
โธ่จำมาทางห่วยกูบ่ได้ย่านเด้อ
โอ้ยมาตีมาตีมาโลด
อย่ามาหาท้าทายกันอยู่นี่เด้อบริเวณเฮียนกูบ่มีการเกิดเรื่องเกิดราวจังซี่เด้อ
เอาก็มันท่าข่อยก่อนแม่
เจ้าน่ะละท่ามันน่ะ
เอาข่อยท่าหยัง มันบอกเอามึงจะบาดเราจะบ่ได้ฟังติ
บางทีก็นักเลง
ห่วย กูบ่ได้ย่านมึงทุกคน
โอ้ยมาโลดแล้วข่อยบ่ย่านคือกันนี่เหรอ
สุสิอยู่นำกันได้มุมติสุเป็นจังซี่
เอา
พากันใหญ่บ่แห้งแล้วบ่คิดเบิ่งในสมอง
เอาข่อยก็บอกยางมันขวางทาง
พวกท่านเจ้าก็ย่างมาทางพี่
เอาก็บอกว่างเจ้าก็บอกให้มันจัดไม่เอามาว่างไว้ทางพี่พี่
ถ้ามันยากแล้วเจ้าก็ปีนอย่างมันย่างไปพุ่นเหินไปคือจังหนังจอมยุทธนี่
ห่วยเอาว่าแม่นจอมยุทธ
สุสิอยู่กันจังไหนอยู่กันจังซี่กูเป็นคนกลางกูก็นักอกนักใจคือกันตัว
เอาข่อยกลับบ้านก็ได้ตัว
กลับก็ไปรวดเก็บของหนีรวด
ห่วย
เจ้าอย่ามาว่าของสีได้ไหม
เอาเว้าจังไดล่ะกะยางมันขวางทางเนาะ
อยู่น้ำกันใหญ่บ่แห้งแล้ว ใส่สมองคืนบางแน่ บางนี่ก็นักเลง
โอ้ยมาโลดนักเลงนักเลงมาโลด
อยากมีของเสีย
นักเลงมาโลด
อย่ามาเว้ามาดอยู่นี่เด้อ
โอ้บ่ได้ยานเลยนักเลง
ก็บ่มีไผย่านไผดอกมันบ่มีผู้ใดย่านไผดอกมันมีตีนมีมือกันเบิดอะล่ะ
โอ้เก่งเด้อ
อ๋อสิเป็นหยัง
กูก็บ่ได้ย่านไผคือกันล่ะกูต่อให้สู้สองคนพูด
โอ้ยเจ้าจะมาเคียงอยู่นี่เหมย
ห่วย
บอมันเขาก็บอกมันดีๆเออมัน
เป็นเลี้ยงเป็นเล่า จะกระบอกกันดีๆก็ได้ไทยบ้านไทยเมียงเพิ่นสิได้ยินเบิด
เอาก็เลี้ยงเพิ่นแล้วบอนซ้อนได้เดี๋ยวเดี๋ยว
จะขึ้นมาบอกไงแถไหม
เอา สิเป็นหยังล่ะ
มึงไปเก็บของมึงหนีเลยเด้อไป
เอาบ่เก็บไปแต่โตก็ได้ตัวเดียวนี่
ไปบอกหลายเจ้า คำบอกคำจาเนี่ย
เอาเป็นหยัง
อย่าบอกไงหลายอย่าสบอกไงหลาย
เอาเว้าไงหยัง ข่อยก็เว้าบอกกันเออยางมันขวางทางก็แค่นี้ทั้งหน้าห้องอีก็บอกกันไปเก็บไปพุ่น
มันบ่ได้เป็นเลี้ยงเลยมันยากอีหยังปานนั้น
ขวางทางเจ้าก็ยัง อีก
มันอยากเห็นมันเป็นเลี้ยงซื่อๆนี่
บางทีก็เสียงดังมึงเสียงดังลูก
ห่วย
มึงเฉียดได้ยังก็ได้กระเดียจะโดนเนี่ย
กูบ่อยู่ก็ได้กูกลับบ้านกูก็ได้บ่ได้สนใจเด้อ
โอ้ยจะเป็นเหตุมันเป็นเลี้ยงเป็นเล่าเนาะไม้
โอ้ยแค่ มันยากแค่คนฮะ
มาดมาดมาดกู
เอา
ฮะ
บอกแล้วยังมา
มาที่ล่ะมาที่ล่ะ
ยากแค่
สูง
เอามาที่ล่ะ
ว่าบักมาด
เอามาที่ล่ะ
ไม่เจ้ายังเป็นคนจังสี่บักมาด
โอ้ย แม่งเอ้ยหกเงี้ยนกู
Happy birthday to you Happy birthday to you
อีหยัง
Happy birthday เอาเจ้าเป็นหยังเหมือ เจ้าเป็นนี่หยัง
ช่วยเฮ็ดหยังกัน
ฮะเอาแล้วเจ้าเป็นหยัง
ช่วยเฮ็ดหยังกัน
เอา
ฮะ
เจ้า เป็นหยัง
Happy Birthday หยังมันเกิดไผ
บ่มีวันเกิดผู้ใดเหรอ
มึงอยากเป็นวันตายมึงบ่นี่มึงปักกันเฮ็ดหยังนี่
เอา ก็ว่าเป็นอีหยังเหรอ
บักมาดมึงเฮ็ดอีหยังกัน
เจ้าเป็นหยังสัน
เอาเฮ็ดหยังกูแวกอย่างกูแม่ เออกูได้ว่าหยังกัน
แล้วเจ้าเป็นอีหยังสันเนี่ย เจ้าเป็นหยังนะเจ้าบ้ายังออกมานี่เหมย
เออมึงเป็นหยัง
ฮะ
มึงเป็นหยัง
มีเก็บ
กูว่ากันปกติเลยล่ะ
เก็บผักชี
เจ้าเป็นอีหยังสันเนี่ยเจ้าไห้เฮ็ดหยังฮะ เจ้าไห้เฮ็ดหยังโอ้ยแม่ชุดแดง
มีกระหูสิ
แม่งัวสาว
มึงใส่ชุดหยังนี่
เออ
ฮะ
ฮะ
สุดจีนกู
พอมึงไม่เสียเก๊กดิ ฮะ
เจ้าเป็นหยังบ่กันไห้เฮ็ดหยัง
เออ
ฮะ
จะคือแผนไผ
แพนออกมา
แผนบักไม้
แพนออกมา
แผนบักไม้
บ่ แพนออกมี
บนแผนกู
แผนไผ
เอาสองคนลูกมันเอาขางกันเว้ย อีมัดขุนท้ายกล่อง
เอาแผนมึงสิมา
อีทับทิมหน่อยๆคุณ รู้เห็นเป็นใจเลย
โอ้ย บักข้านี่ก็เฉียดได้เฉียดกาจักว่าเฉียดอีหยัง
เบิดแล้วปุ๊กหนึ่งกู โอ้ยใจร้าย
โอ้ บ่ต้องให้บ่ต้องให้โอ้
โอ้ขอโทษตู
อืมโอ้
บ่ เจ้าก็แกล้งข่อยคักแน่แต่ก็ตกใจบักคักก็ต้องกับบ่มื่นกับเบียงเรียนมานี่
อืม เอา
ฮะ
มึงตายรวด
ถ้าเทียหนูมื่นกับเบื้องแล้วหนูหัวปาดเด้
โอ้หัวฟาดโอ้เบ๋เบ๋โอ้อย่าเบ๋ถูกไหมมันผู้หาย แต่บ่เบ๋กับผู้หายอยู่แล้ว
เอาแบบไปแล้วนะหนูเรื่องแล้วหนูเข้ากอดนี่นะว้า
โอ้ โอ้ โอ้
จะไปแล้ว ตั้งไว้แผนเจ้าล่ะแผนตัวสวงสิ
แขนสดๆเนี่ยข่อยเป็นคนดีใจ
บักไม้บักไม้แฟนบักไม้บักเกี่ยวกู
สุวางแผนกันแต่ย่ำถึง ตอนเที่ยง
โอ้ ฉีดได้หลายเขาเสียลวดข้างใน
ว้ายอย่างงามเนาะ
อ่าผู้ใดสนใจยางนะครับมาตรการยางครับผม
กูบ่สนใจดอก
ผู้ใดสนใจเอา
ใครกูแม่
สนใจเนี่ย นี่มาตรการยางนี่ เส้นละบ่แพงครับ เส้นละบ่แพงเส้นละร้อย ติดต่อมาได้เลยครับเส้นละร้อยครับ
เอากู เอาไปฟรีรถกันดิเสียละร้อย
มาพี่มาทั้งพี่มา
ทางคุณกับบ่แพงครับถือถือก็อยู่ทางนี้อยู่ทางคุณเส้นละห้าสิบบาท ทางคุณเส้นละห้าสิบบาททางนี้เส้นละร้อย
ตรงเล่า
พอมันอยู่ข้างนอกแม่อยู่ข้างนอกก็ถือก็อยู่ข้างในตัว
แต่ว่าสูบ่น่าเฮ็ดแบบนี้ เข้าใจบ่
ไม่เอา บ่บ่น่าเฮ็ดแบบนี้จังได เอาแม่นยังล่ะบาดนี้
มาตรการยางอ่ะร้านน้องไส้หนูเองแต่ว่ามื้อนี้หนูบ่ฮู้เลยว่ามันพากันรวบแผนกัน
บักมาดบักมาดก็บักมีกสองพอลูก
มาตรการยางค่ะบวมรั่วแตกซึมยางเปอร์เซ็นต์ต่ำต่ำนะ แตกทุกล้อ มีรอยร้าวทุกเส้น นะ ฝากไว้น้ำกันแล้วกันค่ะมาตรการยาง
กูสิได้ขายปะเนี่ย
ฮะ
กูสิได้ขายเพราะโฆษณาเสีย
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรฝากเบอร์โทรเอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดสาม สองแปดสี่ เก้าเจ็ดแปดสองครับ
ครับผู้ใดอยากอันได้แง่กระปอมกระโทรมาครับเอา
ขายยาง
เอาขายยางที
มาดิแม่
มีแต่คนบอกไปก็มันหน้าตาบ่คือกันอันนี้น้องไส้แท้ๆหนูเองค่ะ
น้องน้องดูดีก็ใหญ่มีแต่คนวางสั่นล่ะ ก็ต้องได้ยอมรับคือมันว่า
เอาแต่มันบ่ตัดผมออกนี่เกาหลีนะครับ เกาหลีเกาหลีกวดกวด
พ่อ พ่อพ่อตัดออกแล้วเนี่ย
ฮะ
พ่อตัดออกแล้ว
คอยว่ามันลูกสิ้นเด่นวะ คุณคู่เลยวะ
เออไปบอกวัดเขา
เอาบอ
เออ
เดี๋ยวจะว่าคอยเด้อตัว
ผมว่ามันอันนั้นไหม เจ้าอาวาสไหมนิมนต์เจ้าค่ะ
ยังมือเศร้านี่ใส่ผ้าเลี้ยงหมดดิ
แล้วแต่มือ
ว่าสมพ่อบอกมีคนพี่ครับเนาะ
ยางราคาเท่าไหร่นี่
อย่างมีทุกราคา
ตามเงินบ่
ตามเงินตามงบลูกค้าจัดให้ได้เบิด
แต่ลูกค้าถืองบมาประมาณร้อยห้าสิบล่ะ
ร้อยห้าสิบก็มี
ร้อยห้าสิบก็มี
แต่ว่าใส่บ่ได้เด้ เอาไปปลูกผักได้อยู่ มีทุกราคาล่ะเนี่ย
อันนี้จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์เกรด เอ นะที่
แม่ A บวก
คัด
A บวกบวก
ที่คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วอันนี้แต่คัดนั่นๆออกมันก็สิเงาๆดอกยางกะ บ่มีเลย
บ่มีบ่มี
อาจจะลงเหลียเบาบางจักประมาณ
อย่าอย่า
ดอกหนึ่งหรือสองดอก
อย่าวิ่งถึงร้อยนะวิ่งประมาณสักยี่สิบพอระวังมันลื่นนะ เพราะมันไม่มีดอกเกาะถนนเลย
มันจะเมือนน้ำยากูเนี่ยละกูว่ากูฉีดหลายพวด
อ่ะโอเคครับผมกับฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับฝาก
ไม่ชิดตาไหม
ไปออกนะ ว่าเอา ครับผมฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ กับร้านขายยางมาก
สู้ฝากกันสองคนเรากูว่าฝามหลบศูนย์วะ
มาด มาดการยางนะครับผม
กูเรียกเพื่อจุนี่
นั่นละเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไปล่ะติดต่อมาครับ ถ้าผู้ยิ่งกับโทรมาได้อาจจะไปส่งฟรี
ยิ่งฟรี่ ฟรี่ยางกับฟรี่กันผู้ยิ่ง
ฟรี อ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์กันเอาเองหลังกล้องเด้ออันนี้เด้อ
ฟรี่เออ ยางกับฟรี่ส่งกับฟรี่
อ่ะนะครับ ครับผมกับฝากติดตาม ช่องแสนสถานไพพีเคช่องดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุข สวัสดีครับผม
ตุ้มหาตัว